มื้อนี้ก็ ไปหา
ไอ้พี่เสือไป
ขางัวครับขางัวมาต้ม กินครับมื้อนี้ ถึงได้ทั้งขาทั้งหัวมันครับ นี่ให้
นี่ป๋าไปถ่ายนี่ด้วย
ยายรี ก็ กำลังที่ต้มที่จับต้มอยู่ครับ ขางัว อันนี้ก็หัวครับ
ทั้งหู คุ้มแสนคุ้ม
มื้อนี้ได้ทั้งหัวทั้งหูทั้ง ตีนครับ
ตีน
ตีนงัวขางัวนั่นแหละ
ขาแต่ว่าขาเนี่ยว่าตีน
ไหม
อีหยังหัวมันบ่
เออ
หูหู
ให้มันหอน
หูงัว
หัวมันนี่
หูแล้วก็ตีน
สิเฮ็ดจังไดมัน
ครับ
สิล่น
ล้วนแล้วก็จะขูดบักขาวจั๊วะพุ่นแหล้ว
ขูด
มันต้องไฟมันต้อง
อันนั้นก็
<coughs> มี
นั่นตีนงัว
ครับมีแต่แนวเสียบมันนี่หางนั่น
ตีนงัวขางัวครับ
นี่แนวแซบหางนี่
บอกก่อนเด้อผู้สาวมันสิระเบิด มันคลอง
อันนี้ก็หางครับโอ้ ไปหาง
อันนี้ใจเย็นเลยอย่างเงี้ยนะ
หางงัวครับ หางมันมีเนื้อบ่
โอ้ยแนวเสียบตัวนี้
หางแสบแล้ว
สุดหางวัว
หางงัว
ต้มส้มผู้สาวเสียบแห้ง
นี่ หูเด้อนี่ โอ้แต่หูนี่ก็
เฮ้ยหม้อหนึ่ง
แก้มจน บ่หมดดอกนี่
ว่าก็เว้าลุกไปปั่นจักรยานไปสิตึงแต่ดึก
นี่คันได้จังซี่ได้เพิ่นนั่นคักเจ็บๆเลย
เอ้ย
เจ็บเจ็บเลย
แต่ บ่มีโอกาส
แล้วก็วับ
<laughs>
ให้แม่โทรเรียกไง ให้ใจไปช่วยเลาะ
เดี๋ยว
โอ้ยต้มสุก
ล้างถ้วยล้างจานก่อน
มันแต่มันเปื่อยมันแทะบ่ยากหรอกลุง มันแทะไม่ยากหรอกเราต้มมันเปื่อยมันจะ
หลุดออกมาหมดแล้วเนาะ นี่เราจะต้องไปย่างหรือมาทำอะไร
ต้มกำไร
ลิ้นวัวส่วนมากเอามา ตัดกินลิ้นเนี่ยมันก็กรอบกรอบ หางวัว ก็หลายจะทำเมนูอะไรนี่ไอ้หางวัวเนี่ย
ต้มครับ
นะ
หางงัวครับ
ต้ม
ต้มอะไรซุปหางวัว
ครับ
ของแซ่บเด้อพี่น้องนี่ของ
โอ้ยหมดเท่านั้นเดียว
ครับ โอ้ ยาวซ้ำหางอะหยังก็หางจนฟ้อนบ่
เออ ม่วนมีจริงเนี่ย
<laughs> เบิ่งว่า แน่นเปียบเลย
ของแซ่บนะ
ตอนนี้ก็โอ้หลายอย่างพี่น้องนั่นถึงหูถึงขา
เออ
นั่น
มันขี้ลายจะ
ยังบ่ทันได้ขูดเด้อครับนี่เห็นแต่ดำๆอยู่ว่า
ครับ
เวลาขูด ล้างน้ำไปเอ้ยขาว
อืม
วันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกัน จะได้กินเร็ว
นี่เห็นลิ้นแล้ว
ครับซอยกันครับ เออ นี่แหละตัวนี้แหละตัวต้มแซ่บ
อะไร เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
งอลูกก็ต้นงอกมาเนี่ย
นี่ได้สำเร็จแล้วหนึ่งชิ้น เฮ้ยมีฟันด้วย
ตอนนี้ก็ได้สมาชิกมาอีกคนหนึ่งแหละครับ
ตัวเก่งเลยอ่ะ
เออ
ถ้าไม่ได้ตัวเก่งมาดีแย่เลยงานนี้
โอ้คันบ่ได้มาแย่เลยแล้วนี่
มันจะคืนให้เจ้าของครับ
คือไหนจะคล้องเอาแล้ว หัน
มีแต่แนวกินบ่เลย
รถถ่ายคลิปนะตะแกะ
ถนัด
เออ
โอ้
งานไม่ทำมาถ่ายแต่คลิป
ตอนนี้ ไปเชิญเขามาเด้อ
เชิญมา
มาหอดนึงนี่แหละ
ถ้าไม่เชิญมางานไม่เสร็จเลยเนี่ย
อืม
ตอนนี้นั่งอยู่คนเดียว
นั่งบายแล้ววางบายแล้วก็วางเนาะ ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นนั่งดู ขามาเนี่ยหัวเหือลูกเลย ปากเปิดแรงเลย
กะละมังซะหน่อย
เอาไป เตาแก๊ส
เดี๋ยว
สิเลย
เดี๋ยวย่างให้
น้ำ
เพราะว่ามาเป็นอย่างนี้
นี่ไปเอาอยู่สายกัน
ปลาให้ลีนนั่น
เรียกอะไรคุณหมอ
ให้ลีน
เด้อลิ
ใบอะไรเขาเลย
ลีนเหรอ
ใบอะไร
เออลีนเอาไปย่างคือกันบ่ไปขูด
ไปพา
ถ้าเลี้ยงก็ว่าจึง
ย่าง ให้มันใหม่ๆเลย เกือบสุกจะค่อยขูดออก
ลิ้นมันน่ะเห็นไหมนั่นมันโตแขกๆน่ะมันเหมือนขาวัว
มันเอียนึง
ลีนไป
ตีนวัว
300ได้ทั้งลาบทั้งก้อยแล้วเนี่ย
เออ แน่หรอวะ
ฮะ
ยังจึงเบี้ยกับพ่ออยู่ไหน
โอ้จะไงนู่นนู่นนู่น
เนี่ยจึงกอดอันนี้หมดเลย
ทั้งหางทั้งหัวทั้งตัว
ตีนเต้นะ
นี่ประทัด
จ้า
มาอย่างนี้
ปิ้งซ้ำนี่
ขามันก็
ความเนี่ยงอกเลย
ตึง
เจ๊ไอ้
ชุดมาตั้งสองขาพุ่น
อ๋อ
ตึงหางอีก
เอาพอเอา
ตึงหูมันก็
เขาให้หนักด้วยไม่เอา
นะโอ้
เวียนกรรมเนาะ
ทำไมไม่เอา
ตลาดบอกงานเยอะ
โอ้ยยังเราบอกเสียดายเยอะ
ใส่ไอ้นั่นก็ได้ละมันต้องจึงกูหรอก
ฮะมันได้กินด้นไหมหนัง
มันเวียนกรรม
ทำไมน่ะเออ
อันนี้ขูด
นี่แหละ
ขามันนะครับเริ่มงามแล้วเด้อนี่ครับนี่แต่ก่อนดำๆนี่ครับ
โอ้
จ้า
หัวง่วงเคยนี่
ผัดใส่ไข่แก้
ต้ม
เหนียวเสียบเลยคุณเจ้า
เกลือ
แซ่บแล้วนี่
ข้างข้างใน
ได้อ่ะเออเนี่ยฟอยเล็กบ่
เออ
โอ้มันจะ
ไว้
ฟอย
มือไหม
ขัดหมอ
เล็กนี่ ไว้ขัดหม้อ
สายผาผามาเต็มไง
ถูเด้อ
อืม มันกระเด็นใส่ฝาหมด
โอ้ยบ่ทันได้ล่นบ่ได้บ่
มันบ่เซ็ตมันลื่น
เฮ้ย
อืม
นี่นะ
เออขูดบ่ออก้
โอ ยจำนี่เลยป้ามันใหม่แห้งหลายมัน
ร้อย
โอ้ใหม่แห้งๆเนี่ยมันดีนะ
มันขูดไปมันสิ
เออ
มันข้างล่างก็เบิดถือแล้ว
โอ้สายเบิ้ง
จำนี่เลย
เออมันมีหมองเหลืองอย่าให้มันใหม่ตู้คนหมอยติดใหม่มัน
นี่ บ่มันบ่หมด ยานบ่หมดคน
มีขนนะแม่มันจังเสียบเว้ยโอ้
เรียบร้อยดี
เออ
ๆเออ
เนี่ยว่าหมอยคนว่าคน
หมอย
หมอย
หมอยหลายมันก็บ่ปานใดแล้ว
หมอยหลาย
อืมจักหยังต่อยหยัง
สยุสยะอยู่บ่
เออ
อันนี้คือนี่อย่างมันดังมันว่าจุ้งดัง
อันนี้ ดัง
จมูก
เออ
โอ้เสียจะได้จะดี
จานเปิดฝาเบิ้งใน
จมูกไว้
เอา
เบิ้งยานใหม่วะ
เออดูกบเขาหน่อยเออดูแม่ ดูไก่หน่อย
อันนี้จุ้ง แน่ อืมเคยหักแต่หัวคนเนี่ย
มันงามเลย
เนี่ยถ้าไม่ได้ป๋าแยวไปเสร็จแล้วเนี่ย
แข็งแรง
อืม ป๋าแยวเขา เป็นหมดทุกอย่าง
แต่สี่จังหน่อย
ถ้ามารอป๋าแก่อยู่ก็ ทั้งวันเนี่ย
ผมจะย่อได้ยาดี
ฮะ
อืม
เออ
ยาอยู่ก็พอออกอยู่นั่นน่ะแล้ว
นะ ลืมสลือ
แต่ไม่ได้นั่งแค่เนาะ ให้ผู้ใหญ่บ้านนั่งแค่
มาว่ะ มือใหม่มาล่ะ
เป็นหยังหัวงัวต้นหนึ่งคือจังเปลี่ยนหลายคนได้
โอ้
ฮะ
หัวใหญ่หัวใหญ่
สามคนแล้วเด้อนี่สี่คนแล้ว
เออสี่คนนี้แล้ว
สี่คนนี่คนที่สี่แล้วเห็นหัวงัวนี่
ได้ใจเข้าไปสืบกลับแล้ว
มือบ่แข็ง
ไอ้น้อยผู้ใหญ่
อืม
มันพอเสือ
เหรอกลับยัง
เอามาวันนี้ลืม
มันบ่มีเลื่อยโซนแล้ว
โซ่โซ่
ต้องไปซื้อมาอีกอย่าง
พ่อซื้อได้แล้ว300เป็นหนังห่วงเลย
หนังก็บ่เอาก็ให้
เกียนกำ
ลาขี้คร้านเด้
ที่ข้าน
แม่นขี้คร้าน
เอามาขายกัน
เขาบอกว่าไทยบอกเอาสุนเลยอ่ะ ขอเขายังสุนเลยอ่ะเขาบอกว่า ไทยบอกเอา เขาบอกว่าบอบี้เด้อยังเยี่ยไทยเนี่ยมีแต่ไปขอเขา
ไปง่ายกันเข้ามาขายแล้วก็
ถ้ารู้ ให้เอามาอยู่ จะไปให้เด็กบ้านตะกุด
เหรอโอ้
เกียนกำที่ เฮ้ยเหรอแม่
มื้อนี้สำเร็จ
เกียนครับ
สุดท้ายสำเร็จครับผู้ใดมัน
งาน
ร้อยภารกิจสิ้นสุด
บอกกันนี้
ที่บอกว่า
ชื่อกู
เออนี่แหละตีนงัวมาต้มส้มเด้อครับใบส้ม ส้มกับต้มงัวนี่สุดยอดเด้อนี่ครับ
ส้มเจียวกับซาโคอะไร
นี่ครับ เป็นส้ม
ยินมันอยู่เลย
เอิ้นหยังปลาเหนียว
มันเขาเอิ้นหยัง
นี่
ก็ตีนงัววัน
ใบตีนงัว
ใบตีนงัว
ภาษาไทยแม่
อันนี้ก็ โอ้ภาษาไทยบ่ฮู้แล้ว
ใบจากได้เป็น
แต่
คือกัน
ขแมรขแมรก็ถ้าสระชื่อกู
สาบเสือ
เฮ้ยเสือบ่มี
โอ้ยเดี๋ยวเรามาเจอกันเรา
เขาก็เกียรทำ แต่ว่า
ตอนนี้งามแล้ว
อุ้ยงามแล้วเนี่ย
เออ
สวยแล้วเนี่ย
อืม
เอาไปไว้เฮ็ดแซ่ก็ได้ตอนนี้
แล้วพอลาเอาไปลนไฟรอบแล้วแจ๋วเลยเอาลนไฟเลย
ตอนนี้รถไฟอีกบ่นี่
บ่
เลย
รุ่นให้มัน
ตุกะ
มันจะสิจุบกระดูกหัวโอ้เรียบหัว
งามบ่พี่น้องนี่หูเด้อครับ หู ถึงดังถึงหางครับ
หูแล้วไม่หนี
กินจนบ่เศร้าปากเนาะ
จำจำ ที่ตั้งใจอยากได้คือหางนี่แหละ หางกับลิ้นเพราะว่าอะไรเมนูและเมนูมันแพงๆไงที่เรากินเนี่ยพวกไม่เห็นพ่อ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ต้มกระดูกเด้อครับต้มกระดูกขา โอ้หลายหดมื้อนี้กินเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้
เลิกเลิก
เบิดมื้อเบิดคืนอีกมื้อนี้
เออเป็นสปอร์ตเล็บ
ต้มก็บ่ทันสุกดอก
จะควรมันกายอยู่ใส่รถ
ทุบเล็บด้วยครับทุบเล็บ มันเล็บงอให้มันออก เพราะมันบอกง่ายๆหรอ ไปต้ม
กระเดากระเดา
ไปเผาให้มันอันนี้ดีว่านั่นออกแล้วตัวนึง โอ้
ต้องได้ย้ำ
นั่นออกแล้ว
ยาแต่จ้าบ่วะ
เห็นยาแต่จะ
อาจารย์เรียกไม่สนใจเราเลยอ่ะ
เว้ยถึงแมวขูดนาเนาะ
เราเรียกอาจารย์ไม่สนใจเลยอาจารย์ยืนอยู่เฉย
ของยังไม่หมดเนี่ย
ของเมดได้มาเลย
ของหมดแล้วรีบไปวิ่งแรกเลยอ่ะ
ไปที่จะเห็นปากที่อยู่ปากมันอยู่หัน
ผมชอบปากคือเขาใจเย็นไง
คือทำได้
มื้อนี้โอ้เมนูหลายอย่างตึงหัวงวดตีนงัวขางัวขา ทุกอย่างครับ นี่อันนี้ก็อบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่อีกครับอบไก่ในโอ่งเด้อนี่ครับเรื่องเริ่มเรื่องแล้วครับ
20 นาที
อีกประมาณจากนาที
ประมาณจะ
20 นาทีก็ได้กินแล้วโอ้ เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้ว หอมหุยๆเลย
ไม่เพราะเรามีเมนูไก่อยู่แล้วไงหมาแล้วก็แค่ไง แล้วก็แค่นี่อีกอะแค่กระดูกอีกอะเนื้อ ตอนนี้เมนูเย็นเนี่ยจะได้กิน
ก็ถิ่มลงสา
งามเนาะ ครับอันนี้ก็ ตีนงัวครับ ถึงลิ้น ถึงหูครับ ก็แล้วล่ะครับงามงามครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นตาแซ่บเด้อครับนี่
มัน
มีหางนำเลยมันบ่อยู่นี่
อ้าว
ถึงหางถึงหัวถึง
ครบเลย
ครับ
ไม่เชิญนี่
ทุกอย่างเลยพี่น้องเลยครับนี่ มื้อนี้ได้มีอาหารเมนูแซ่บๆด้วยครับ เมนูแซ่บ
เราพวกเราได้ โอ้ สวยสวย
ป๊าบ สวยดีนะ อันนี้หูมันเนี่ย นี่ จมูก
อันนี้ก็หัวครับ โอ้ขามันวัน
โอ้เดา
ต้มขาครับ แค่เอาเนื้อนะครับ
ได้ใจมาหอนบ่
พอนมา
ว่าเอาหม้อใหญ่ๆมาตั้ง
หอน กูอาจจะเปียกทะลุเดา
ได้สักทีเลย เสียเวลาเตาเฉย
โอ้หลายอย่างครับนี่ ท่านได้ต้มก็มีอยู่
เนี่ย